สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ ให้ทองรับหลาน หลุย คลั่งรักจนเพื่อนอิจฉา เกรท วรินทรประกาศ ให้ทองรับหลาน เพื่อนๆรุมเมาส์ความคลั่งรักของหลุยส์สกอตที่มีต่อนุ่นรมิดา ภรรยาสุดเลิฟ ในรายการตีท้ายครัว โดยป๊อก เพื่อนสนิท เผยตอนไปญี่ปุ่นเมื่อ2 ปี เดินอยู่กับหลุย ขณะนุ่นเดินอยู่ข้างหน้า แล้วหลุยก็พูดชื่นชมภรรยา เพราะอย่างนี้ไงถึงรักนุ่น อดทนมาก ทำอะไรก็ได้หมด แบบนี้แหละถึงชอบ เพื่อนถึงก็บอกว่ารู้สึกว่าฉันเป็นอะไรเนี่ย มาทำอะไรอยู่ตรงนี้ ด้านหลุยอธิบายว่า ก่อนหน้านี้เวลาขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหน เขาก็ไปด้วยตลอด เขาก็ลุยด้วย ผมปีนเขา นุ่นก็ขึ้น เวลาเดินเขาก็ไม่บ่น เหมือนเดินตอนนั้นที่ญี่ปุ่น เดินทั้งวัน เมื่อยมาก แต่นางก็ยังเดินไม่บ่น โอภัคจิราพิธีกรกล่าวว่า คลั่งรักมากกว่า พี่ก็เดินเก่งนะ ผัวยังไม่เห็นชมเลย โดยป๊อกเมาส์อีกว่า นุ่นโชคดี สามีเขา support ทุกอย่าง อยากได้อะไร สองคนนี้จะไปด้วยกัน หลุยจะคอยเบรกนุ่น ไม่ต้องซื้อ นุ่นก็จะมาบอกป๊อกว่า บอกหลุยหน่อย ต้องซื้อนะ ผมก็ต้องลากหลุย ไปหลุย ก็บอกไม่เอา แพง นุ่นก็ให้ลากไปซื้อ ด้านเกรท วรินทรเพื่อนสนิทเมาส์เพื่อนบ้างว่า ตอนไปฝรั่งเศสกับเขานานแล้ว เขาบอกว่าคนนี้ใช่แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่าง เรื่องการดูแลหลุย เขาที่สุดกับคนนี้แล้ว เขาเหมาะสมกันในการดูแลกัน ขณะที่โอ ชื่นชม พูดถึงแฟนตัวเองลับหลัง น่ารักดีเนาะ โดยป๊อกยังเมาส์เวลาหลุยอยู่กับนุ่น เพิ่งไปกินข้าวมาล่าสุดก๊วนใหญ่ๆ โต๊ะใหญ่ๆ ที่นั่งเหลือเต็มไปหมด เขาจะเลือกนั่งตรงกลาง แล้วมีช่องว่าง ไม่อยู่กับเพื่อน เขาก็นั่งกับนุ่น ทำท่าเลียนแบบหลุย ซบใช้หัวซุกไซไหล่ของนุ่น ขณะที่มดดำคชาภา พิธีกรบอกเกรทจะพูดอะไรกับเพื่อน หลานกำลังจะมา น้องกำลังจะมาแล้ว เกรทประกาศเลย ถ้าสำเร็จออกมา มดดำบอกว่า ก็สำเร็จแล้วไง เกรทประกาศเอาไปเลยทอง จากร้านหวังเงินไทย เจ๊กุ้ง ที่หล่มสักเพชรบูรณ์ ร้านทองผม คุณได้ทองแน่นอน อันนี้เรื่องจริง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิป ข่าวดังหวยเด็ด ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ